สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการพระไตรปิฎกอ่านง่ายโดยมูลนิธิโพธิศาสตร์กับผมดรณัฐวุฒิวัชรกุลดิลก หรือดรแหลม ก็คงยังอยู่ใน พระสูตรที่ชื่อว่า โปฏฐปาทสูตร ซึ่งเป็นพระสูตร ที่ว่าด้วยเรื่อง พระพุทธเจ้า สนใจ จะตอบ เรื่องที่พระเจ้าสนใจที่จะตอบนะครับ ก็คงอยู่ในคลิปที่ ที่สามนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าทำอันไหนที่เป็นประโยชน์มีสาระกับทำอันไหนที่ไม่มีประโยชน์ไม่เป็นสาระ หลังจากที่ หลังจากที่พระพุทธเจ้า ช่วงเช้าก่อนบิณฑบาต ของ โปฏฐปาทะ ปริพาชก โปฏฐปาทะปริพาชก ก็ได้มีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้า อีกครั้งหนึ่ง เที่ยวนี้ก็มี พราหมณ์ที่ชื่อว่าจิตตะ หัตถิสารีบุตรหรือปริพาชก หัตถิสารีบุตรมาด้วย ครับ เมื่อพระพุทธเจ้า ก็เล่าถึง การตัดพ้อต่อว่า ทิ่มแทงของเรา บรรดาเจ้าลัทธิปริพาชกทั้งหลาย ว่าพระพุทธองค์ ไม่สนใจจะตอบ คำถามที่เราบรรดาปริพาชก นั้นสงสัย หรืออยากจะถาม แต่ตอบคำถาม ตอบคำถามที่ บรรดาเหล่าปริพาชกทั้งหลายไม่เข้าใจ แม้แต่โปฏฐปาทะก็ยังไม่เข้าใจ แต่ แต่เพิ่งได้ยิน สิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดครั้งแรก เกี่ยวกับฌานแปด ที่ ที่ทำให้สัญญานั้นดับไป โดยโดยรู้ตัว นั่นคือญาณ นั่นคือปัญญาที่เกิดขึ้น ที่พบกับฌานแปดที่บรรลุนิโรธได้ ซึ่งซึ่ง ในฐานะโปฏฐปาทะเป็นวิญญูชน ก็สรรเสริญ ก็ ชอยยินดีชื่นชม สิ่งที่พระเจ้า ทรงตรัสรู้เห็นชอบด้วย พระองค์เองเช่นนั้น และบัญญัติ สิ่งที่ เป็นธรรมะใหม่ที่ไม่ที่ทางพราหมณ์ทางพราหมณ์โปฏฐปาทะ ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย จึงแน่นอนเหล่าบรรดา ปริพาชก ทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยเจ้าย่อมไม่เข้าใจ และก็ กล่าวติเตียน ตัดพ้อต่อว่า โปฏฐปาทะพราหมณ์เนี่ย เมื่อพระเจ้าได้ยิน พราหมณ์โปฏฐปาทะ กล่าวเช่นนั้น ก็กล่าวว่า ทางโปฏฐปาทะเนี่ย นะ มีจักษุที่เห็น ในธรรมที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงสั่งสอน ส่วนบรรดา เราปริปาชกทั้งหลายเนี่ย ไม่มีจักษุเห็นธรรม มีสายตาที่มืดบอด พระเจ้าตรัสว่า สิ่งที่ หรือคำถามที่เหล่าบรรดา พราหมณ์ หรือเหล่าบรรดาปริพาชกทั้งหลายเจ้าลัทธิทั้งหลาย ถามถึงนั้น มีหลายคำถามเหลือเกิน ว่าโลกเที่ยงหรือไม่เที่ยง เกิดการเกิดหลังความตายมีหรือไม่มี หรือมีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ สิ่งเหล่านั้น เป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าไม่สนใจจะตอบ พระเจ้าสนใจที่จะตอบเพียงอย่างเดียวคือธรรม เพื่อหลุดพ้น จากทุกข์หลุดพ้นจากสังสารวัฏ พระเจ้าพระเจ้าเรียกธรรมอันนี้ว่าเอกังสิกธรรม เป็นธรรมเพียงอย่างเดียว ที่มีความถูกต้อง มีความชัดเจน ที่พระเจ้าบัญญัติบัญญัติไว้ ส่วนธรรมทั้งหลาย ที่มีหลายอย่างที่มีความเป็นไปได้หลายอย่าง ดังที่กะพราหมณ์หรือปริพาชกทั้งหลาย กล่าวถึงนั้น เป็นธรรมที่ ที่พระพุทธองค์บอกว่าเป็นธรรมที่ ไม่มีสาระไม่มีประโยชน์เลย นี่คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้ากล่าวพระพุทธเจ้า บรรดาธรรมทั้งหลายกล่าวว่าบรรดาธรรมทั้งหลายที่มีหลายอย่างดังกล่าวนั้น เป็นอเนก อเนกังสิกธรรม และเป็นธรรมที่ไม่มีประโยชน์ไร้สาระ ไม่มีจุดเริ่มต้นของพรหมจรรย์ และจบของพรหมจรรย์ ไม่มี เป็นธรรมที่ ไม่เป็นไป เพื่อการเริ่มต้นแห่งพรหมจรรย์ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัดยินดี เพื่อดับ สงบ ระงับ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ธรรมเหล่านี้เป็นธรรมที่เป็นเอกเป็นธรรมอย่างเดียวที่ชัดเจน เรียกว่าเอกกังสิกธรรม พระเจ้าจะตอบถึงธรรมเหล่านั้น มีสมณพราหมณ์ บทโปตตะปาฐะถามว่ามี ถามไอ้สิ่งเหล่านี้พระเจ้าตอบว่ามีสมสมณพราหมณ์บางคน บางคนเนี่ยบางรูป หลังจากตายแล้ว มีความสุขเพียงอย่างเดียว พระเจ้าได้เคยเข้าไปหาพราหมณ์เหล่านั้น แล้วถามพราหมณ์เหล่านั้นว่า หลังจากตายแล้ว มีสุขอย่างเดียว ปลอด ปลอดภัยจริงหรือ พราหมณ์เหล่านั้นบอกว่าจริง เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับ พระเจ้าเลยถามว่า ท่านไปรู้ไปเห็น โลกหลังความตาย ที่เป็นสุขอย่างเดียวเนี่ย หรือ ก็แสดงคำถามนี้ก็แสดงว่า ท่านเคยตายไปแล้วแล้วไปรู้ไปเห็น ครับโลกหลังความตายที่มีสุขอย่างเดียวหรือเปล่า พราหมณ์ คนนั้นก็ตอบว่าไม่รู้ไม่เห็น แต่เมื่อกี้ตอบว่าจริง ตอนหลังตอบว่าไม่รู้ไม่เห็น นี่คือสิ่งที่พราหมณ์เหล่านั้นตอบ พระพุทธเจ้าถามว่า ถามพราหมณ์คนนั้นว่าท่านรู้อัตตามีสุขส่วนเดียว มีสุขอย่างเดียวท่านรู้ ตลอดคืนตลอดวัน หรือครึ่งครึ่ง ครึ่งวันครึ่งคืน เลยตลอดหรือเปล่า ท่านรู้เห็นจริงๆหรือเปล่าว่า มีความสุขตลอดวันตลอดคืน หรือครึ่งวันครึ่งคืน พราหมณ์คนนั้นก็บอกว่า ไม่รู้ไม่เห็น คือไม่รู้ ฉะนั้น ท่าน บอกว่า โลกหลังความตายที่มีสุขอย่างเดียวเนี่ย มีจริง ก็เป็นอัน มีจริง แสดงว่า แล้วก็ตอบว่าไม่รู้ไม่เห็น ขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่กล่าวคำกล่าวของพราหมณ์เหล่านั้น ก็เป็นสิ่งที่เลื่อนลอย พระเจ้าถามโปฏฐพาทะว่า เลื่อนลอยจริงไหมแบบนี้ โปฏฐพาทะบอกมันเป็นสิ่งที่ลอยจริงพระพระพุทธเจ้าค่ะ นี่คือสิ่งที่ที่พระพุทธเจ้าเลยยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่า ถ้าชายคนหนึ่ง ปรารภว่า อยากจะ ได้หญิงสาว ปรารถนารักใคร่หญิงสาว รูปงามแห่งชนบทนี้ คนก็จะถาม เขาว่า เธอรู้จัก หญิงงาม คนนั้นหรือเปล่า ว่าเป็นนางกษัตริย์ ตรี นางกษัตริย์นางพรามณี นางแพทย์หรือนางสูตร มีตระกูลชื่อตระกูลชื่ออะไรชื่ออะไรตระกูลอะไร สูงต่ำดำคล้ำผิวเหลืองอยู่ในหมู่บ้านอะไรนิคมอะไรหรือเมืองอะไร เมื่อถูกถามเช่นนั้น คนคนนั้นก็ตอบว่ายังไม่รู้จัก พระเจ้าเลยบอกว่า เธอปรารถนารักใคร่หญิงที่ไม่เคยรู้จัก ทั้งทั้งที่ไม่เคยเห็นอย่างนั้นหรือ เมื่อถูกถามอย่างนี้เขาก็ตอบว่าใช่ นี่ นี่เป็นอย่างนี้ นะ มีอีกเรื่องหนึ่ง พระเจ้าได้ยกตัวอย่างให้ โปตปาทะปริพาชกว่า มีบุรุษคนหนึ่งที่ต้องการสร้างบันได ที่ทางสามแพร่งทางต้องสร้างสร้างสร้างบันไดขึ้นบนปราสาท ในหนทางสามแพร่งไอ้หนทางสี่แพร่งใหญ่ มีคนก็ถามว่าพ่อคุณ เธอจะทำ บันไดขึ้นปราสาทเนี่ย ปราสาทอยู่ตรงไหนล่ะ เธอรู้หรือยังว่าปราสาทอยู่ไหน ทาง คนคนนั้นบอกไม่รู้ และปราสาทนั้น สูงต่ำ หรือปานกลางล่ะ ที่จะสร้างบันไดขึ้นไป คนคนนั้นก็ตอบว่าไม่รู้ วันเธอจะสร้าง ปราสาทเนี่ย ทางบันไดขึ้นปราสาท โดยโดยที่ไม่รู้ว่าปราสาทอยู่ไหน ปราสาทนั้น สูงต่ำปานกลางแค่ไหน พระเจ้าถาม โปตปาทะปริพาชกว่า คำพูดของบุรุษเช่นนั้นเนี่ย เลื่อนลอยไหม โปตปาทะบอกเลื่อนลอยพระเจ้าพระพุทธเจ้าค่ะ นี่คือสิ่งที่ เลื่อนลอยมาก นะ การคิดนึกเอา แล้วคิดว่าใช่ การคิดนึกสิ่งใด ความปรารถนาสิ่งใดความต้องการสิ่งใด จากความคิด จากสัญญาของตัวเอง จากอัตตาของตัวเองเนี่ยที่เป็นอัตตาของตัวเอง แล้วตอบว่าใช่ ทั้งทั้งที่ เป็นไปไม่ได้เพราะตัวเองไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นคำพูดที่เลื่อนลอยเป็นความคิดที่เลื่อนลอย นี่คือสิ่งที่บรรดา เรา ปริภกปริ ปริพาชกทั้งหลาย อยากรู้ อยากทราบคำตอบ ให้เป็นไปตามสัญญาของตัวเอง แต่มันไม่เป็นความจริงมันเป็นสิ่งที่เลื่อนลอย นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าหนึ่ง มีประโยชน์ไหม คำถาม ที่พระเจ้าจะตอบเนี่ย ต้องรู้ว่ามันมีประโยชน์ไหม มีสาระไหม พระเจ้าตอบเฉพาะ คำถามที่ นำไปสู่การพ้นทุกข์ เท่านั้น เป็นคำถามที่มีประโยชน์มีสาระเพื่อการนั้นเท่านั้นเอง นะครับส่วนคำถามอื่น มากมาย พระเจ้า จะไม่ตอบ นี่คือคือสิ่งที่และเล่าให้ฟัง นะ แล้ว พระเจ้าเล่าให้โพธปาโปตปาทะ ฟังว่าทำไมพระองค์ไม่ตอบเพราะคำถามนั้นมีประโยชน์ไม่มีสาระ แล้วเป็นคำถามที่เลื่อนลอย ครับ เพราะฉะนั้น ในคลิปนี้ ข้อที่สอง นะครับที่ อยู่ในพระสูตรที่พูดพูดว่าเรื่องที่พระพุทธเจ้าสนใจจะตอบ คลิปที่แล้วพระเจ้าสนใจจะตอบว่าทำตอบเฉพาะธรรมที่มีประโยชน์มีสาระ คลิปนี้ตอนนี้พระเจ้าสนใจ จะตอบ คำถาม ที่ไม่เลื่อนลอย คำถามที่เลื่อนลอยพระเจ้าไม่สนใจจะตอบ ครับ ก็ จบในคลิปนี้ ที่เกี่ยวกับพระสูตรโปฏฐปาทสูตรในตอนที่สาม ดังนี้ครับ ครับสวัสดีครับ